月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปเม้าท์มอยและรีวิวอย่างนิยายวายแปลจีนโบราณ พันศาสตร์เล่ม3ตัวเอกเจ้าของฉายา ร้ายกับคนทั้งโลก และร้ายกับเธอเป็นพิเศษ ลุงเยี่ยนน่ะ ทุกคนเคยดูอนิเมะมาจะบอกว่าลุงอะช่วยใช่ไหม ก็เลี้ยงเมียด้วยลำแข้ง ทุกคนคะ ในนิยายเนี่ยพ่อจับอาเฉียวเลี้ยงด้วยลำแข้ง เลี้ยงด้วยเท้า แทนข้าวทุก10หน้าเลยนะ ดังนั้นสรุปว่าคนทำอนิเมะคงรู้สึกสงสารอาเฉียว กลัวอาเฉียวเจ็บหนัก ก็เลยทำฉากให้ลุงบีบคอบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย ก็ดูเบาๆอะเนาะ แต่ในอนิเมะถือว่าลุงใจดีกับอาเฉียวมากเลย เล่ม2อาเฉียวก็แบกผัวหนีตีนเป็นตัวภาระ ต้องคอยประคบประหงม พาหนีตีน เล่ม3นี่เรียกว่าลุงน่ะมีความมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลย มาเล่ม3นี้จะเป็นยังไง มาฟังกันได้เลยค่ะ อาเฉียวโดนลุงเยี่ยนแกงมาหลายตอนแล้ว หลังจากแยกจากเฉินกง และรอดจากการแบกผัวหนีตีน อาเฉียวน่ะพาผัวไปราชอาณาจักรถูอี้หุน ด้วยความที่ว่าอาเฉียวน่ะบอกว่าลุงกับอาเฉียวรูปร่างเด่นเกินไป กลัวคนจำได้ หรือเป็นที่สะดุดตา แน่นอนค่ะว่าอาเฉียวงามมาก กลัวว่าคนจะมาลุมจีบลุมชอบอะไรแบบนี้ อีกอย่างก็กลัวว่าคนอื่นจะมองอาเฉียวเป็นนายบำเรอลุงเยี่ยน ลุงข้างบ้านนี่แหละ อาเฉียวเลยเอาชุดผู้หญิงมาให้ลุงเยี่ยนใส่ เป็นการแก้แค้นเอาคืนที่สมน้ำหน้าลุงมาก ลุงแก่ผมขาวสวมชุดผู้หญิง นาดว่าก็เหมือนดีนะคะ หญิงแก่งำเหงือก มีผมงอกแซมนั่นน่ะ ลุงข้างบ้าน อาเฉียวมีการอวยผัวอีกนะว่า ที่ท่านต้องใส่ชุดผู้หญิงนั้นเพราะรูปโฉมลุงนั้นเด่นเกินไป เด่นตรงผมงอกใช่ไหมคะ ลุงก็เลยมองอาเฉียวคือถามประมาณว่าทำไมเจ้าหนักไม่ใส่เอง ที่ต้องปลอมตัวนั่นเพราะมีกลุ่มคนที่ช่วยกันยำตีนลุง คือโต้เหยียนชาน ต้วนเหวินหยาง และถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยตรวจนะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นที่สังเกตได้ไงคะ อาเฉียวเลยถามลุงว่า ลุงน่ะจะยอมใส่ไหม ลุงไม่ยอม อาเฉียวเลยจะสกัดจุดลุง บังคับลุงสวม สงสัยว่าลุงจะกลัวเมียเด็กมั้งคะ เลยบอกว่าสวมสิ สวมสิ อาเฉียวมีการปลอบผัวแก่อีกว่าเด็กดี ปลอบแบบเหมือนเด็กเลยนะ จักเด็กยุดไส้ เด็กอะไร มีจอนผมงอกค่ะทุกคน แก่เกินวัยละคะ ปลอบใจคนแก่ วัยทองนะอาเฉียว อาเฉียวเข้าไปในเมืองกับลุงก็ถามข่าวจากพ่อค้าไปด้วยอะไรด้วย คนงามอัธยาศัยดี แต่ถ้าเป็นลุงเยี่ยนไปคุยกับคนนั้น นัดว่าคงจะกินหัวพ่อค้าแน่นอน พ่อค้าคนนี้มีอาชีพปั้นน้ำตาลนะคะ นัดก็อยากจะรู้ว่าน้ำตาลปั้นอร่อยไหมคะ หวานมากไหม เห็นอาเฉียวเนี่ยพาไปคุยกับพ่อค้าน้ำตาลปั้น ก็คือในซีรีส์เนี่ย ก็เห็นเยอะนะคะ พวกน้ำตาลปั้นอะอร่อยมากไหมไม่รู้ ไม่เคยกิน อาเฉียวเนี่ยก็คุยกับพ่อค้าคุยไปคุยมาสืบข่าวไปสืบข่าวมา พ่อค้าเลยถามว่าแม่นางอยู่ด้านหลังทัน คงจะอยากได้น้ำตาลปั้น อาเฉียวบอกว่าลุงข้างบ้านน่ะเป็นน้องสาว ไม่แท้ คนก็มองคิดว่าอาเฉียวน่ะพาเมียมาแต่ว่าน่ะถูอี้หุ่นในอาณาจักรนี้นะคะ ผู้หญิงที่นี่เนี่ยเขาจะสูงใหญ่ถึกหน่อยเนาะลุงเยี่ยน ส่วนชุดผู้หญิงก็แลดูเป็นสาวทึกๆหน่อย คือเหมือนชายแต่งหญิงอ่ะ ก็แลดูทึกๆอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติในถูอี้หุ่น ถ้าผู้หญิงจะมีหุ่นแบบลุงเหมือนลุงเยี่ยนอ่ะ พ่อค้าถามลุงว่าแม่นางจะเอาอะไร ม้าวัวแกะข้าจะปั้นให้ ลุงเยี่ยนเนี่ยชี้ไปหาอาเฉียวแล้วบอกพ่อค้าให้ปั้นอาเฉียว คือลุงอ่ะเลียน้ำตาลปั้นอาเฉียวเหรอคะ แก่แล้วก็ยังร้ายนะ ลุงข้างบ้านเนี่ย ลุงก็แท้หัวแท้คอจนแท้ขานะคะ อาเฉียวเลยจูงมือลุงเข้าโรงแรม คือว่านะ ในยุทธภพน่ะเขาลือกันว่าลุงน่ะตายแล้ว จากการโดนห้ายอดฝีมือรุม นัดถามหน่อยว่าพวกนั้นมันรุมแล้วมันจะเรียกว่าห้ายอดฝีมือได้ยังไง เรียกว่าหมาหมู่รุมก็ยังดูดีนะคะ คนเดียวไม่ชนะก็เลยต้องช่วยกันรุมเหมือนหมาเลย แถมยังมาสืบข่าวจากอาเฉียวอีก หมาส่งข่าวหมามาถามข่าวไงทุกคน ลุงเยี่ยนให้อาเฉียวส่งข่าวถึงน้องเปียนเยี่ยนเหมยศิษย์ลุงนะคะ นัดว่าน้องเปียนเยี่ยนเหมยคงจะประสาทดีกว่าลุงอยู่นะคะ เพราะว่าเปียนเยี่ยนเหมยไม่ได้มีนิสัยเหมือนลุงแก่วัยทองแบบลุงข้างบ้าน อารมณ์ขึ้นลงเก่งเหมือนผู้หญิงประจำเดือนไม่มา นี่แหละนะ ลุงเยี่ยนร้ายกับอาเฉียวไม่หยุด แต่กับอาเฉียวคือดีกับลุงมากนะคะ ช่วยมาแล้วรักษาหายแล้ว ควรปล่อยลุงทิ้งไว้ข้างทาง ซึ่งนิกาย Huaxia นะคะ มีอิทธิพลสูงมากในแคว้นฉี คงจะหาพบแหละ แล้วอาเฉียวยังไม่เข้าใจ ใจกระบี่ชัดเจน คือยังไม่ประสานใจเป็นหนึ่งเดียวไงคะ ก็ไปฝึกวิชาทิ้งลุงข้างบ้านไว้ในร้านอาหาร แป๊บเดียว ลุงข้างบ้านอาละวาดร้านอาหารนะคะ เหมือนเด็กมีปัญหาเวลาพ่อแม่ไม่อยู่ด้วย อาเฉียวเลยว่าข้าขอโทษ ข้าไม่ควรทิ้งท่านอยู่คนเดียว ท่านอยากจะกินอะไร เดี๋ยวข้าไปซื้อมาให้ ลุงเยี่ยเลยว่า น้ำตาลปั้น อาเฉียวเนี่ยก็ดูแลลุงดีมากเลยนะ ผิดจากตอนลุงดูแลอาเฉียว ดูแลอาเฉียว แต่นี่คือเซี่ยหลิงในร่างลุงเยี่ยน คือเซี่ยหลิงน่ะน่ารัก แต่ลุงเยี่ยนน่ะน่าถีบ น่าเอาไปปล่อยวัด แต่หลวงพ่อน่ะคงไม่เอาหรอก และทีนี้น่ะ จิตมารของลุงยังไม่ได้รับการซ่อมแซม แต่ลุงมีผ้าไหมมีอักขระมีการบอกว่าในนั้นเนี่ยจะสามารถซ่อมแซมจิตมารได้อย่างไร ดังนั้นสามารถซ่อมแซมจิตมารได้ คือต้องรักษาตัวรักษาแผลที่หัวก็หายนะคะ หัวก็โดนหมาหมู่รุม5ตัว ไหนจะต้องฟื้นฟูวรยุทธ์อีก คิดดูว่าอาเฉียวจำอะไรไม่ได้ ลุงเยี่ยนหลอกว่า อาเฉียวน่ะเป็นศิษย์ตัวเอง หลอกให้อาเฉียวไปฆ่าคน แต่พอลุงน่ะเป็นเซี่ยหลิง อาเฉียวกลับไม่เอาเปรียบลุง นัดว่านะ คนเรามันมีความเป็นคนต่างกันนะคะ คงเพราะลุงข้างบ้านนี่ไม่ใช่คนอาเฉียวนะสับสนมาก เดี๋ยวก็เป็นประมุขเยียน เดี๋ยวก็เป็นเซี่ยหลิง คืออารมณ์ไม่คงที่ เขาเรียกว่าโรคหลายบุคลิกไหมคะ เซี่ยหลิงน่ารักนะ แต่ลุงเยียนน่าต่อยปาก มีการถามอาเฉียวอีกนะว่าทำไมเจ้าไม่ดีใจที่เห็นข้า ก็แน่นอนแหละว่าอาเฉียวไม่อยากเห็นหน้าลุง นัดก็เป็นคนอ่านที่ไม่อยากเห็นหน้าลุงเช่นกัน ลุงเลยว่าชุดเสื้อผ้าผู้หญิง นี่คงเป็นที่เจ้าสวมให้ข้าก็ใช่น่ะสิ เพราะตอนนั้นน่ะเป็นเซี่ยหลิงไม่ใช่ลุงนี่คะ ที่มีแต่ความมั่นหน้ามั่นโหนกแบบนี้ ตอนแรกนัดก็ว่าลุงจะด่าเมียเปล่าวะ ที่ไหนได้แล้ว ลุงน่ะบอกอาเฉียวว่าจะแต่งข้าให้เป็นผู้หญิงก็ควรจะแต่งให้เหมือนสักหน่อยสิ ผู้หญิงทั่วไปจะไว้เล็บ ต่อให้ไม่ไว้ก็จะทาเล็บ ข้อต่อมือน่ะ ดูยังไงก็ผู้ชาย อาเฉียวก็งงว่าข้าไม่ใช่ผู้หญิงจะเข้าใจได้ยังไง ใช่ค่ะ อาเฉียวไม่ใช่ผู้หญิง แต่อาเฉียวน่ะงามยิ่งกว่าผู้หญิงไงคะ แล้วอาเฉียวน่ะบอกลุงว่าถ้าอยากทาเล็บข้าจะไปซื้อที่ตลาดมาให้ไหม คนเราเนาะ ลุงเลยว่าเจ้าคล้ายไม่อยากจะคุยกับข้า แน่นอนว่าคนปกติเขาไม่อยากคุยกับลุงหรอกค่ะ ลุงเลยบอกว่าเซี่ยหลิงน่ะเป็นเพียงเสี้ยววิญญาณส่วนหนึ่งของข้า เขาได้รับการปฏิบัติที่ดีจากเจ้า แต่เจ้ากลับไม่ไว้หน้าข้า หรือว่าอาเฉียวลืมไปแล้วว่าใครคือเหยียนอูชื่อที่แท้จริง ใช่ค่ะ ก็ลุงนั่งหน้าด้านอยู่นี่แหละ ตัวจริง ถ้าตัวจริงจะหน้าด้าน ถ้าตัวปลอมจะมียางอายอยู่บ้างเนาะ แล้วใครว่าอาเฉียวปากไม่แซ่บ เซี่ยหลิงคือเซี่ยเหลียง ประมุขเหยียนคือประมุขเยี่ยน ข้าไม่ลืมหรอก แล้วปากอาเฉียวนะมีรอยแตกจ้า มันรอยดูดปากนั่นแหละ ลุงข้างบ้านเลยว่า แล้วนั่นไง เซี่ยหลิงไม่มีความทรงจำในส่วนของข้า แม้แต่จูบคนยังไง ไม่ให้ปากแตกก็ลืมไปหมดแล้ว กลับใจร้อนกัดปากเจ้า ลุงก็พูดเหมือนแบบตัวเองช่ำชองในการจูบมากเลยเนาะ คนเราหน้าด้านและอย่างอายจริงๆ อาเฉียวอยากด่าอยู่หรอก แต่ความหน้าหนาของลุงข้างบ้านนี้มากกว่าอาเฉียว โบราณว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากนะคะอาเฉียว ลุงเลยบอกว่าวันที่แบกอาเฉียวไปแลกดาบกับอาจารย์ของไปหลงชางอิงซิงน่ะ ตัวเองรู้สึกผิดที่ทำเพื่อแลกกับดาบเสงเคลงนั่น ดาบได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เอาเมียไปแลกดาบ คนเรา สามัญสำนึกมันก็ต่างกันอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องพูดถึงลุงกลัวอาเฉียวไม่รู้หรือว่าลุงน่ะเป็นผัวที่เลวมาก เอาเป็นว่าถ้าลุงไม่ได้รู้สึกผิดจากใจจริงอ่ะ ลุงก็ไม่ต้องพูดขอโทษอาเฉียวก็ได้นะคะ แบบนี้อาเฉียวคงจะรู้สึกดีมากกว่า แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ ความเป็นคนของเราไม่เท่ากันเนาะ แน่นอนว่าตอนนี้ลุงน่ะกับอาเฉียวยังไม่กลับฉางอัน ลุงก็จะไปเว่ยโจวก่อน เพราะตอนนี้ลุงเจ็บอาเฉียวก็ต้องลากลุงกลับไปรักษาอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละ ตัวภาระชัดๆนะคะ ทั้งท้าวชูเจีย ทั้งพรรคลิ่วเหอ สำนักพุทธนิกายเหอฮวน นิกายฝาจิ้ง ทุกคนล้วนอยากเอาลุงลงไปในโรงอย่างเป็นทางการ เอาจริงนะ ถ้าลุงไม่ได้ปากแซบชอบด่าคนจิกเหน็บแนมคน ลุงอาจจะไม่ต้องเป็นตัวซวยตัวถ่วงของอาเฉียวก็ได้ ขนาดว่าหายแล้ว ลุงยังต้องพึ่งพาอาเฉียวเลยค่ะ และตอนนี้นะเป่ยโจวกำลังลุกเป่ยฉี ทุกคนคงจำได้ว่าทุกแคว้นจะมีพรรคมารแต่ละพรรคเนี่ยคอยช่วยเหลือ ก็จะมีแบบทุกสำนักอ่ะดังๆอ่ะมาคอยแบบค้ำราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย ลุงเยี่ยนก็เช่นกัน ลุงเยี่ยนเข้ากับเป่ยฉี อี้เหวินยง แต่ว่าลุงก็ให้คนดูแลอี้เหวินยงอยู่เช่นกัน อาเฉียวเลยบอกว่าท่านพักสักครู่ ลุงเลยถามว่าเจ้าจะไปไหน อาเฉียวบอกว่าจะไปซื้อยาทาเล็บให้ลุง ลุงข้างบ้านไปอึ้งไปเลยค่ะ แต่โทษอาเฉียวไม่ได้นะ เพราะลุงนั่นแหละอยากได้ยาทาเล็บนั่น ทาลงไปเลยสิคะคุณลุง และลุงนะพาอาเฉียวมาหาอูหมี จวนที่ว่าเนี่ยเป็นฐานทัพลับของนิกายฮวนเยซื้อไว้ในชื่อเปียนเยี่ยนเหมย ที่นี้น่ะในยุทธภพมีข่าวว่าลุงตายแล้ว คือลุงอู่ไหนเอ็นดูอาชิงมากเลย ก็อยากให้เด็กคนนี้เนี่ยกราบลุงข้างบ้านเป็นอาจารย์ แต่อาเฉียวว่าเดี๋ยวช่วยชี้แนะให้ สงสัยว่าอาเฉียวไม่อยากให้คนดีๆเนี่ยมายุ่งกับคนสารเลวแบบลุงแน่นอน ขนาดลุงเยี่ยนยังรู้เลยว่าอาเฉียวน่ะไม่อยากให้เด็กเข้าใกล้ หรือเอาลุงเป็นอาจารย์ว่าอาเฉียวเอ๋ยตลอดทางมานี่ข้าไม่เคยเห็นเจ้าให้ความสนใจกับใคร เจ้าคงไม่รู้ว่าเมื่อครู่เด็กนี่จ้องตาเจ้าเป็นมันเลยแหละ หลงไหลในรูปโฉมเจ้า ฉะนั้นเจ้าจึงกล่าวเช่นนี้ คือลุงนะหาว่าอาเฉียวนะรู้ว่าเด็กนี่สนใจอาเฉียว อาเฉียวเลยจะรับสั่งสอนว่างั้น ลุงนี่คิดว่าคนอื่นใจสกปรกเหมือนลุงเหรอคะ อาเฉียวเลยด่าลุงว่าประมุขเยี่ยนฝักใฝ่ในกาม จึงคิดว่าคนในใต้ล่าฝักใฝ่ในกามเหมือนท่าน อันนี้เขาด่าลุงแรงอยู่นะคะว่าลุงน่ะบ้ากาม แต่ลุงน่ะนอกจากลุงน่ะหนังหน้าหนาความหน้าด้านหน้าทน ลุงก็ยังโดนด่ายังไม่สะเทือนเลยค่ะ แล้วลุงน่ะพูดกับอาเฉียวต่อหน้าคนหลายคนว่า ก็เรื่องกามน่ะ ความอยากน่ะ มันเป็นเรื่องปกติข้าน่ะชอบความงามของอาเฉียว ชอบความเย็นชาของอาเฉียว อาเฉียวอ่อนโยนกับเซี่ยหลิงและอาเยี่ยนสารพัด แต่พอเจอข้าอาเฉียวกลับไม่พูดอะไรเลย กล่าวได้ว่าอาเยี่ยนเซี่ยหลิงนะและข้าก็คือคนเดียวกัน หากว่าเซี่ยเหลียงมีใบหน้าเหมือนลุงอูคือจบเหมาก แล้วเจ้าจะแยแสไหม นัดว่าอาเฉียวเนี่ยเขาไม่ได้มองคนที่ใบหน้าหรอกนะคะ อาเฉียวก็ทำดีด้วยหมด แต่ลุงน่ะมันสารเลวเกินเบอร์มากเลย อันนี้ตีกับเมียคนเดียวไม่พอก็ยังลากคนอื่นมาด้วย ความหน้าด้านของลุงก็มันสุดยอดจริงๆนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยข่าวลือของลุงว่าลุงลงไปนอนในโลงแล้วตายแล้ว นิกายเหอฮวนฉวยโอกาสก่อกวน ฝั่งฮ่องเต้อุ้ยหวนยงฮ่องเต้โจยกทัพด้วยตัวเอง แคว้นฉีก็เลยถูกทำลายฮ่องเต้โลโจรู้ว่าลุงเยี่ยนน่ะโดนหมา5ตัวลอบลุมทำร้ายข้าลุงก็เลยส่งคนไปฆ่าคนพวกนั้น แต่ฮ่องเต้โจไม่ใช่ชาวยุทธภพ อำนาจก็เลยมีจำกัด แต่ว่าก็ยังมีคนทำเพื่อลุงอยู่นะคะ ถึงแม้จะมีไม่กี่คนก็ตามแหละ ลุงควรภูมิใจไหมคะ ควรภูมิใจแหละ จะมีกี่คนนะที่รักลุงจริงๆนะลุง ช่วงที่ลุงนะอยู่สกุลเซี่ย แล้วหลวงจีนเสวียถิงก็มาเข้าพบ ก็หมา5ตัว 1ใน5ตัวที่ลุมลงวันนั้นแหละ หลวงจีนเสวียถิงว่าประมุขเยี่ยนไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ อาตมาเลื่อมใสนัก ลุงเยี่ยน ความปากแซบของลุงไม่แผ่วเลยค่ะว่า เจ้าลาหัวโล้นยังไม่ตายอีกหรือ ลุงเลยว่าวันนี้น่ะ ลุงเหมือนหมาก็สุดยอดจริงๆ อีตาโล้นยังจิกอาเฉียวว่า นักพจน์เสินก็อยู่นี่ คือแบบจิกกัดเหน็บแนมมาทุกคน ทุกคนคิดว่าฝ่ายตัวเองเป็นเซียนสูงส่งกำจัดสายมาร ก็นั่นแหละค่ะ แก่ร่วมมือกับพรรคมาร5ตัวนั่น มันก็สกปรกเหมือนกันแหละ หรือคำว่าเซียน มันแปลว่าสกปรก นิยายเรื่องไหนเนี่ย ความเลวร้ายเนี่ย นัดว่าพวกเซียนนี่แหละเลวร้ายที่สุด แล้วไอ้ลาสารเลวนี่รู้ว่าลุงไม่ตาย นั่นเพราะเฉินกงบอกนั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อเอาตัวรอดเฉินกง นอกจากจะขายตัวให้ฮ่องเต้แล้ว เพื่อความอยู่รอดก็ขายได้ทุกอย่างแหละ แถมยังมีการบอกด้วยว่าลุงเยี่ยนน่ะได้คัมภีร์สุริยันมาแล้ว ที่มานี่ไม่ต้องพูดมากค่ะ เสวียถิงต้องการคัมภีร์สุริยัน และต้องการฆ่าลุงด้วยเช่นกัน แต่อาเฉียวไม่ยอมถอยนั่นเพราะฮ่องเต้โจไม่ยอมให้ชาวทูเจียเข้ามามีอิทธิพลที่นี่ เหมือนที่วี่ไอศิษย์น้องของอาเฉียวทำนะคะ ปัจจุบันเห็นหน้าอาเฉียวก็เอาตีนเขี่ยไปไกลๆ อาเฉียวเลยบอกว่า ดังที่ใต้ซือเสวียถิงพูด หากประมุขเยี่ยนอยู่ วี่เหวินยงก็จะปลอดภัย แล้วเราก็มองไปแคว้นแต่ละที่นะคะ แคว้นฉีล่มสลายแล้ว มีเพียงแคว้นโจและแคว้นเฉินที่แข็งแกร่ง ราชวงศ์ใต้ก็มีสำนักหลูคุ้มครอง ไม่มีที่ให้สำนักพุทธของใต้ซือเสวียถิงเข้าแทรกตัว ไต้ซือคิดจะฆ่าประมุขเยี่ยนซ้ำๆ นี่หรือเป็นการปูทางให้ชาวทูเจียเข้าควบคุมจงหยวน ยุทธภพนี่แหละค่ะจงหยวนน่ะ เสวียถิงลาหัวโล้นเลยถามว่า เช่นนั้นนักพรตเสินก็ยืนข้างฮ่องเต้โจ อาเฉียวว่าถูกต้องก็พูดมาแต่ไหนแต่ไรนะคะว่าอาเฉียวไม่ยอมให้ชาวทูเจียเข้ามาส่วนไอลาหัวโลนนี่กำลังหาที่เกาะก็เลยต้องเป็นหมาช่วยกันลุมฆ่าลุงข้างบ้านสรุปว่าเสวียถิงลาหัวโล้นนี่ไม่ได้มาตัวเดียวนะคะยังขนลาหัวโล้นมาหลายตัวจะมาฆ่าลุงมาฆ่าคนเดียวนี่แหละกลัวตายก็เลยขนพวกมาลุมเหมือนหมาอีกแล้วจ้าซึ่งลาพวกนี้นะก็สู้อาเฉียวไม่ได้เพราะตอนนี้อาเฉียวแกร่งมากแล้วไม่ได้ไว้ใจคนอื่นเหมือนเดิมอีกอาเฉียวเลยว่าสุดท้ายแล้วสำนักพุทธกับนิยายฮวนเย่ไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะแล้วคือตามติดแล้วคือทำไมอ่ะตามติดฆ่าประมุขเยี่ยนเหมือนเคยลุมเหมือนหมามาคราวครั้งหนึ่งก็คืออะไรแล้วอี้เหวินยงเป็นฮ่องเต้โจถึงไม่มีลุงข้างบ้านก็มีกลุ่มอื่นสนับสนุนอยู่ดีลุงได้ยินก็ปรบมือให้เมียคือประมาณว่าช่วยสู้ไม่ได้แต่ช่วยความปากแซบได้ลุงว่าอาเฉียวเจ้าเรียนรู้ความปากแซบจากข้าดูสิเจ้าลาหัวโล้นโดนเจ้าถามจนคลั่งแล้วและการที่ลาหัวโล้นนี่จะไม่รู้ได้ยังไงว่าฆ่าอีเหวินยงแล้วจะจบกลับต้องไล่ฆ่าข้านั่นก็เพราะสำนักพุทธต้องการวางตัวรักษาภาพลักษณ์ให้สะอาดมิอาจแปดเปื้อนเรื่องลอบฆ่าฮ่องเต้โจต่อให้ฆ่าก็ยืมมือคนอื่นฆ่าเจ้าโล้นข้ากล่าวถูกไหมเห็นไหมคะว่าเซียนเรื่องนี้สำนักพุทธเรื่องนี้สกปรกโสโครกขนาดไหนตีกับลาหัวโล้นที่เป็นระดับปรมาจารย์กับลูกน้องมันอีก 2-3 ตัวมีลุงเป็นตัวถ่วงอาเฉียวก็เลยหนีตามผู้อย่างลุงออกมาทันออกมาอาเฉียวก็กระอักเลือดเลยค่ะลุงข้างบ้านนี่ตัวซวยสำหรับอาเฉียวมากเจอทีไรอาเฉียวเป็นต้องได้เลือดลุงเยียนี้ก็สุดยอดนะคะใช้กระบี่ปัตตภีร่วมโศกของอาเฉียวไปขอดเกล็ดปลากับถอนขนนกแล้วก็ย่างให้เมียกินเหมือนใครสักคนแถวกูซูใช้กระบี่ผิดประเภทใครสักคนจริงๆนี่แหละค่ะใช้กระบี่ผิดประเภทแล้ววันหนึ่งลุงกับอาเฉียวอยู่ในอำเภอถงกู่มีร้านผ้าชื่อดังชื่อร้านเหอจี้เจ้าของร้านชื่อฟางเหนียงนางเป็นม่ายคือยังสาวนะคะแต่ผัวตายไปแล้วแต่ถึงลุงจะแก่นะคะแต่ลุงก็หล่อแบบแก่ๆแหละไปซื้อผ้าเจ้าของร้านผ้าก็ชอบลุงลุงมาซื้อเสื้อผ้าให้ผู้หญิงให้อาเฉียวก็คือเหมือนจะเอาคืนน่ะฟางเหนียงนางก็แนะนำเสื้อผ้าให้นั่นแหละลุงน่ะกลับชอบชุดบนตัวของเจ้าของร้านคือลุงน่ะเป็นคนประเภทหลอกให้สาวตายใจแล้วเอาค้อนทุบลากไปฝังเหมือนด่าประมุขเหอฮวนหยวนซิ่วซิ่วด่านางว่าหากเจ้าอยากทำตัวเป็นเทพธิดาก็อย่าเผยสีหน้านางลมให้ข้าเห็นคือลุงด่าผู้หญิงเจ็บเวอร์นะคะแล้วคราวนี้ลุงน่ะรู้ว่าเจ้าของร้านน่ะชอบลุงลุงเลยบอกว่าชอบชุดที่นางสวมลุงว่าเสื้อผ้าชุดสวยดีแต่น่าเสียดายหน้าเจ้ากลับไม่งามเหมือนชุดคือบอกนางว่า หน้าไม่สวยแล้วจะใส่ทำไมเหมือนเสื้อผ้าสวยๆอะเปลืองชุดใส่ไปทำไมอะเปลืองชุดคือด่าแบบนี้เอาค้อนทุบเลยไหมคะนางโมโหยั่วโมโหถึงนางจะไม่อยากขายให้ลุงข้างบ้านแต่ลุงรวยค่ะวางเงินไว้นางเลยด่าว่าข้าว่าคนที่โดนท่านชอบน่ะต้องสวยมากแน่ๆนัทเห็นด้วยกับนางอยู่นะคะอยู่ใกล้ใครคนนั้นก็สวยแหละลุงเยียนลุงข้างบ้านนั่นน่ะสวยซ้ำสวยซ้อนเหยียนโซ่ที่เคยลุงคือด่าอาเฉียวว่าที่ลุงกับอาเฉียวลุงเยียนเนี่ยคือคนจ้องฆ่าลุงเยอะนะยังมีอาเฉียวเนี่ยคอยช่วยอีกทีทีนี้เนี่ยไอเนี่ยมันมีการเยาะเย้ยอาเฉียวว่าแพ้คุณเสียอาเฉียวปากแซบกว่าด่าคืนว่าท่านคงไม่รู้ว่าคุณเสียเนี่ยโดนฆ่าเชือดไปแล้วนั่นนับมันควรจะนับรวมคุณเสียได้ไหมคะร่วมมือกับอี้ไอวางยาอาเฉียวไม่วางยาอาเฉียวเนี่ยหล่อนจะชนะได้ยังไงชนะอาเฉียวได้ยังไงพวกเสลอแต่คราวนี้ไปหลงมาด้วยเว้ยอาเฉียวก็แบกลุงหนีอีกจ้าสุดยอดตัวซวยหนีออกจากนิกายเหอหวนใช่ค่ะอาเฉียวคือศัตรูของชางอิงสิงชางอิงสิงก็เจ็บสาหัสเพราะโดนอาเฉียวจัดหนักมาเหมือนกันอาเฉียวต้องสู้กับเหยียนโซ่หวินไปเซียวเซอร์ส่วนไปหลงนางก็นั่งมองเขาสู้กันจ้านี่แหละค่ะนางเอกตัวจริงเหยียนโซ่อาเฉียวนี่ตัดแขนบาดเจ็บสาหัสเป่าอินเป็นผู้อาวุโสในเหอหวนบอกอาเฉียวว่าแค้นนี้ต้องชำระแต่ว่าอาเฉียวว่ามีแค้นทำไมไม่ชำระให้มันจบๆไปเลยล่ะไอ้พวกหมารอบกัด เนี่ยทำไมไม่ทำให้มันจบไปเลยจะฝากไว้ก่อนทำไมนั่นน่ะชอบน้องไปหลงมากนะคะตอนที่ผู้อาวุโสเนี่ยเป่าวินในนิกายเหอหวนน่ะจะหอบร่างเหยียนโซ่ไปแล้วน้องไปหลงน้องนางใช้เสน่ห์ได้น้องมาขวางอาเฉียวมือนางก็สวยเหมือนหน้านางแหละนางลายเวทเป็นดอกบัวสีเขียวหลายดอกพอโดนกระบี่อาเฉียวก็ยังทำให้กระแสลมบนมือของไปหลงเนี่ยเบี่ยงเบนฟาดไปหาเป่าอินแต่เท่าเป่าอินเลยด่าว่าไปหลงน้องไปหลงน้องนางก็สวยนางก็ปากยียวนปากแซบว่าขออภัยผู้อาวุโสเป่าอินล้วนเป็นโจรหน้าชังคนนี้น้องว่าอาเฉียวเป็นโจรนะคะแต่อาเฉียวไม่เคยโกรธนางอาเฉียวนะรู้ว่าน้องไปหลงนะฝีมือร้ายกาจแต่ตอนนี้เวทยุทธที่นางใช้กับอาเฉียวไม่เคยใช้เต็มแรงเลยเจอนางทีไรนางไม่หอมก็กอดนี่แหละค่ะอาเฉียวจะตามคนของเหอหวนไปแต่ไปหลงน้องนางรังไว้คืออาเฉียวนะจำไปหลงได้นั่นเพราะทุกครั้งที่อาเฉียวเดินเหอหวนไล่ล่าก็มีไปหลงนี่แหละคอยถ่วงเวลาให้แต่ว่าทุกคนอาเฉียวเนี่ยก็คือจะใส่เต็มแรงตัดแขนตัดขาบ้างแต่กับไปหลงเนี่ยอาเฉียวทำกับนางไม่ลงเลยนะคะเพราะว่าน้องไปหลงเนี่ยเห็นน้องนางเป็นแบบนี้แต่นางดีกับอาเฉียวไม่น้อยเลยอาเฉียวรู้ว่าน้องนางน่ะอยากเป็นเจ้าสำนักนิกายเหอฮวนถึงแม้น้องนางจะฝีมือไม่ติด1 ใน 10แต่นางก็ถือว่าร้ายกาจมากแล้วที่อาเฉียวไม่ไล่ล่าตามสุนัขเหอฮวนไปนั่นเพราะมีน้องไปหลงก็เลยยอมปล่อยมันทีนี้น้องนางก่อนไปน่ะยังกอดอาเฉียวอีกจ้า เนี่ยใครว่าน้องไปหลงไม่น่ารัก น้องนางออกจะน่ารัก เห็นไหม กี่ทีกี่ทีก็มีน้องไปหลงเนี่ยแหละคอยช่วยเหลือ อาเฉียวแต่งน้องไปหลงทิ้งลงข้างบ้านได้ก็ดีอยู่นะคะ ตอนนี้ในแคว้นโจเฉินกงย้ายข้างมาเป็นขุนนางคนโปรด ไอ้นี่คือได้ดีเพราะขายตัวทรยศมิตรทรยศสหายเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง เหมือนทำกับอาเฉียวเลยค่ะ คราวนี้เฉินกงร่วมมือกับนิกายเหอฮวนอย่างเปาอินเหยียนโซ่โจมตีอาเฉียว เหยียนโซ่เลยโดนอาเฉียวฆ่า และใครว่าอาเฉียวน่ะใจดีอย่างเดียว อาเฉียวยังมีมุมโหดเหี้ยมอยู่นะ แล้วเป่าอินก็โดนอาเฉียวเนี่ยแทงตุยเหมือนกัน เฉินกงก็เลยเอาตัวรอดเหมือนเคยค่ะ หมาคือหมาแหละเฉินกงน่ะหนีเอาตัวรอดคนเดียว คือตั้งแต่ที่อาเฉียวแยกกับลุงที่วัดลางนะคะ ลุงน่ะทำดีเป็นครั้งแรก โดยการล่อชางอิงสิงออกไป เหลือแค่อาเฉียวเป่าอินและไปหลง คือจะบอกว่าอาเฉียวน่ะหาผู้น่ะหาเป็นเวลา4 เดือนแล้ว แล้วลุงไปไหนกลับมาอาเฉียวก็ไปฉางอันคนเดียว ส่วนลุงน่ะทำตัวว่าทำเป็นจำอาเฉียวไม่ได้ ตอนกลางคืนก็ตามมาหาอาเฉียวเลยว่าอาเฉียวเจ้าช่างไร้ใจนัก หาว่าเขาไร้ใจแต่ลุงเนี่ยก็ยังจี้จุดอาเฉียวพาเขาไปท่องโลกอีกแล้ว คราวที่แล้วน่ะพาอาเฉียวไปให้ชางอิงสิงเชือดแลกกับดาบเสียงเคร่งของลุง ลุงพาไปไหน รู้ไหม ลุงพาอาเฉียวไปส่องชาวบ้านมีอะไรกันค่ะ นาดานไหมคนเรา คือประมาณว่า ตอนชาวบ้านเขากำลังมีอะไรกันใช่ไหม ฝ่ายชายเขาจะเรียกคนที่ตัวเองฟาดด้วยว่าหวินเหนียง แม้ท่านจะอายุมากกว่าข้าอยู่บ้าง แต่ไม่เคยคิดว่าถอดเสื้อผ้าแล้ว ท่านจะน่าทึ่งแบบนี้ คือลุงเยี่ยนน่ะ เอาแขนมาลวนลามอาเฉียวบอกว่าข้าว่าอาเฉียวเอวเจ้ายังเล็กบางกว่านางเสียอีก แหมแต่เท้าโรคจิตพูดได้ไม่อายปากเลยนะคะ พูดไม่พอขบหูอาเฉียวเหมือนหมาอีกนะ ใช่ค่ะ วินฟูหวี นางเป็นรองประมุขพรรคลิ่วเหอ สกุลหวงสนิทกับชาวทูเจีย พรรคลิ่วเหอก็สนิทกับชาวทูเจียเช่นกัน ความหมายของเรื่องคือ โตเหยียนชานตอนนี้ไม่ถูกกับนาง วินฟูหวีก็ไม่ถูกกันกับโตเหยียนซานนะคะ ขนาดตอนอาเฉียวด่าลุงตอนหายใจใส่ลุง ลุงยังมองว่าอาเฉียวน่ารัก ขนาดมองว่าเขาน่ารัก ลุงยังพาเขาไปเข้าดงตีนอยู่บ่อยๆนะคะ รักเขาประเภทไหนเนี่ย แล้วที่ลุงเอาอาเฉียวเนี่ยไปแลกกับกระบี่นั้นเพราะอยากจะสั่งสอนอาเฉียวว่าอาเฉียวน่ะไม่สำคัญกับกระบี่เท่ากับกระบี่นะคะ ส่วนกระบี่ไท่หวาลุงได้มาลุงก็เอาไปให้อี้เซิงยัน แถมไม่สนด้วยนะ คือมีผัวแบบลุงเนี่ยนัดว่านัดคิดจนตัวตายจริงๆนะ อาเฉียวเนี่ยนัดบอกว่าเขาเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเหมือนกันนะ อาเฉียวมีความแค้นฝังลึกกับนิกายเหอฮวน อาเฉียวมาหาหยวนซิ่วซิ่วประมุขนิกายเหอฮวน หยวนซิ่วซิ่วว่าอาเฉียวน่ะฆ่าผู้อาวุโสนิกายเหอฮวน หยวนซิ่วซิ่วยังไม่ได้คิดบัญชีแค้นเลย อาเฉียวน่ะมาหานางถึงที่ แล้วแถมนางยังจิตกัดอาเฉียวว่าขายตัวให้ลุงด้วย ก็ปากสุนัขจริงๆนะคะยายคนนี้ สมกับที่ลุงนะคะด่านางว่าเหมือนอีตัวเลย อีนางหยวนซิ่วซิ่วนางเคยไปหาลุงเนี่ยแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ลุงเยี่ยนน่ะฆ่าชางอิงสิงให้ ทีนี้เนี่ยนางก็ทำแบบนี้เหมือนกันกับอาเฉียวนะคะ คือประมาณว่าให้อาเฉียวเนี่ยฆ่าชางอิงสิงให้นาง แล้วนางจะเอาเฉินกงให้ เฉินกงเนี่ยนัดว่ามันมีค่าอะไร นัดว่าอาเฉียวมองมันเหมือนหมามากกว่านะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าไร้ค่า แล้วในงานชุมนุมยุทธภพ หูลูกกูไม่ได้ตายจริงๆ และยังรู้ด้วยว่าอาเฉียวเนี่ยฆ่าคุณเสียสิทธิ์ตัวเอง ก็สมควรตายจริงๆนั่นแหละ หมาคือหมาค่ะ ความปากแซบของอาเฉียว คาดว่าคงจะเอามาจากลุงผ่านการดูดปากมั้งคะ ถึงได้ด่าคนได้แสบสันเวอร์ ด่าเหมือนไม่ด่า แล้วอาเฉียวทำความเคารพหูลูกกูว่า บรรพชิตเซินเฉียว วันนี้ได้พบกับผู้อาวุโสหูลูกกูตัวจริง ช่างเป็นวาสนาโดยแท้ น่าเสียดายอาจารย์ข้า ฉีเฟิงเก๋อล่วงลับไปนานแล้ว หาไม่หากรู้ว่าผู้อาวุโสยังอยู่บนโลก อาจารย์คงดีใจไม่น้อย ตวนบนหยางศิษย์ของหูลูกกู ฟังยังคิดว่าอาเฉียวนั้นเน็บแนมว่าอาจารย์ตัวเองน่ะตายปลอม อาเฉียวปากแซบเวอร์ และตอนอาเฉียวน่ะจะแพ้หูลูกกู ผัวเขาก็มาค่ะ ลุงเยียนว่าคนของข้าจะยอมให้เจ้า คิดจะฆ่าก็ได้ฆ่าได้เช่นไร ว้าย อันนี้ตาเฒ่าข้างบ้าน มาแล้ว พาอาเฉียวไปแล้วมีการบอกว่า เจ้าไม่ได้ทาแป้ง ไม่ได้ทาสีชาดก็ยังสวยกว่าพวกนาง อาเฉียวโดนลวนลามก็แต่พูดว่าประมุขเยี่ยนให้เกียรติตัวเองด้วย น้องก็พูดได้แต่คำเดียวนี่แหละค่ะ ประมุขเยี่ยนให้เกียรติตัวเองด้วย ถามว่าคนหน้าด้านอย่างลุงเยี่ยนเนี่ยจะฟังไหมก็ไม่นะคะ จากการชุมนุมประลองกระบี่คนที่เสียหายหนักสุดก็คือนิกายเหอหวน อารามชุนหยาง นับว่าเล่มนี้เนี่ยลุงข้างบ้านมีความเป็นคนผสมความหน้าด้าน หน้าหนาหน้าทนเข้าไปก็พอได้นะคะ แต่อาเฉียวเนี่ยก็ซวยเพราะลุงเหมือนเดิม ช่วยไม่ได้ค่ะ อาเฉียวเอาลุงข้างบ้านทำผัว นัดก็พูดจบแล้วเนาะ ใครอยากจะเลี้ยงขนมนัดเนี่ย ก็สามารถโดเนทตามวิธีที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.